วิถีของชาวบ้านนะ ทักทายกันนะคะ มื้อนี้เกก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาตำสาดนะคะ ใผเคยตำสาดเนี่ยคะ การตำสาดเนี่ยก็จะเอาผือเอาสาดของบ้านเฮานะคะ มาเฮ็ดกกผือ หาอยู่ในชุมชนเฮานะคะ มาทำการตากมาสอย ก็จะเป็นสาดผืนหนึ่งเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ วิถีชีวิตของชุมชนเรานะคะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยว หลังจากที่ดำนาเฮ็ดไร่แล้วหรือว่าว่าง ก็จะมาทอเสื่อ สาด หรือไม่ก็ทอผ้านะคะ อันนี้เป็นของยายลาดนาซิงนะคะ มันก็ได้มาเบิ่งเพิ่น ผืนนี้มีคนจองแล้วเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายดอก แต่ว่าจองมาซื่อๆ ปกติเพิ่นขายผืนละ 100 แต่ว่าจองนะคะ เพราะว่าลาวบ่ขายก็เลยให้ลาวพิเศษ 200 เพราะความอยากได้ ไปแล้วนะคะ